Oh, thank you Mercy.
ผักมันบ่อยจัง มาหมูตายที
เปลี่ยนเป็นเกนจิละ
หลังหลังบ้านเรา
ได้ได้ได้
ไหวอยู่
ถ้าโอได้ยิงฟรีเอาไหว
โดนลุม
เหนือ
ได้อยู่
เออเฮ้ยโอ้ตายว่ะ
ไปกันไปกันไป
อ๋อ
ฮิวไม่มีเมื่อกี้ ฮิวเตงแล้วขึ้นขึ้นไม่ทัน เออถ้ามีโล่จะยิงต่อ โอเคทำ
จริงนะ
สวยอยู่สวยอยู่
เออ
เรื่องของมัน
เอา
มันมาจากไหนวะเนี่ย
เออใครผลัก ผลักโอวะ ใครจะยิงฟาร่า
ไปไปโอ้โห
เฮ้ยขอชื่อหน่อยเมื่อกี้
ซับตายซับตายแล้ว
เฮ้ยขอโทษ
ฮิวเลยเมื่อกี้เขาบวกกับซีซื่อ ระเบิด
<laughs> ต่อยแม่งตรงเนี้ยมีตัวหนึ่ง
ม่วง
เฮ้ยโหแรงมากเอ้า
อ้าวชนะละ
อ้าว
เอ้า
เอ้า
อ๋อชนะใช่ไหม
อืม